ที่ไม่เป็นธรรมอีกรอบ
อืม จ้ะ
ความรักและใจที่ไม่ เป็นธรรม ฉันจึงชอบช้ำต้องรักกรรมโศ กา เอารักเป็นรองไม้ปองหนึ่งคือเงินตรา เธอเห็นเงิน ดีกว่า
สวย
มีค่า และมีน้ำใจ
สายป่านไม่ยาวสาวไปไม่ถึง เงินน้อยรักจึง ไม่ซาบซึ้งสวงใน คนหน้าหวานเมื่อน้ำตาลิ้มได้ มาเปลี่ยนรักแปรไป กลับกลายหวานหาย
กินข้าวกันยัง
เป็นคม
อย่าลืมเด้อ
จะไปลืมได้ยังไงว่ากินข้าว หิวก็กิน
กินไม่หิว
หายากโอกาสถ้าจะมานั่งร้องเพลงอย่างนี้ด้วยกัน
อืม พี่กินเป็นปะ
พี่อันไม่อะไรวะพี่อ่านไม่ทัน
ฮะ
พี่อันไม่มาระยองบ้างอะ
มาเลย มีงานระยองปะ
ไป จ้างผู้ใหญ่ให้เขาจ้างให้หน่อย <laughs> บอกผู้ใหญ่จ้าง
ไประยอง
สายป่านไม่ยาวสาวไปไม่ถึง เงินน้อยรักจึง ไม่ซาบซึ้งสวงใน
คนหน้าหวาน เมื่อน้ำตาลิมได้ มา เปลี่ยนรักแปรไป กลับกลายหวานหายเป็นคม
สวยงาม
เรือแท้
เพลงอะไรดีนะ
ขอบคุณครับ มันมีเพลงหนึ่งไว้ผมไปเจอของสันติ จิ้งจกมันทัก
มีเพลงอะไรวะไม่เคยได้ยิน
อย่าไปรักเขา เลย บ้า
อ๋อคือจะไม่รักเขาเอ้ยอะไรฮะขอบคุณครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
จิ้งจกมันทักก็เลยไม่ต้องไปลากเขาว่างั้น
เนี่ย ผมร้องไม่เป็นหรอกนะแต่ว่าไปเปิดเจอมา ประมาณนี้ครับ ส่วนแบบอะไรวะเนี่ย
จิ้งจกมันทัก ว่าอย่าไปรักเขาเล
เกลียดอะ
ย
เกลียด จิ้งจกมันทัก
ก็เชิญ
ใช่ใช่
จิ้งจกมันทัก อย่าไปรักเขา เลย เพลงอะไรดีทุกคน ยิงเพลงนี้ไม่เอานะ <laughs> เราไม่เป็น ไม้ปองหนึ่งคือเงินตรา จิ้งจกมันทัก อยู่ร้องเพลงอะไรดี
หายไป
นี่แหละนางลอยนางลอย
นั่งลอย
เปลี่ยนปากคีปะ โหตายดิแต่เอ้ยห้ามพูดตุยดิ
คอด อ๋อ
ตุย
แต่เดียวหัวใจ
เกิดมาแบบธรรมชาตินี่แหละครับ
ธรรมชาติ
ฮะไม่ได้พิสดารเปิดอะไร ทักทายลูกชายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ
สวัสดีครับ
ขอเพลงพิเศษโลโซอุ้ยเสกโลโซด้วย
เสก โซโล สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงกันนะครับกระท่อม30,000ว่ะ
เออกระท่อม
โอ้โห
ไม่ได้ร้องนานแล้ว
อันนี้โจทย์เพลงหินเลยไหม มีแต่เพลงหินหิน
เคยไปร้อง
กระท่อม <laughs> เขียนกระท่อมกระท่อม30,000
กระท่อม น่าจะสูง
สูงอยู่นะดนตรีนี่ก็ดนตรีใหม่
โอ้ตาย
อันนี้อันนี้ไม่เอาเอาอันอื่น เอาอันอื่นดีกว่า อันนี้นะ
เราไปคู่ขอบคุณครับ พี่ชายกินฮะ ดูน่ารักมากขอบคุณครับ สวัสดีสองหนุ่มพี่น้อง
มันหนาวจังวะ
ปรับได้นะ
กระท่อม เราลองดูก็ได้
เจ้า สาวใช่ผมได้พี่ก็ได้ <coughs> ก็พี่ได้เสียงสูงกว่า
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้วรักบอยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้วไม่มา
เอาจริงนะ
ก่อนกระท่อมไพรเคยมีขวัญใจหุงข้าวปลาเสร็จจากท้องไร่ไถนา เคยได้กินข้าวกับสาวเคลียคลอ
แต่มาบัดนี้กระท่อมไม่มีเจ้า สาวมีแต่ความสุขเพียงชั่วคราวรักเราแหลกลงเธอคงไม่ รอ เธอหอบผ้านี้รักนี่รักกับพี่แล้วยังไม่พอไปเจอคำหวานคำพ่อยอ
นี่แล้ว
น้องเคยได้บินปรอ
ไม่พอ
ลงเพลิน
เจ้าลืมมันสิ้นลืมแม้แผ่นดินแดนดงลืมดอกชบาลืมไผ่ตรง ไปลงเศรษฐี มีเงิน อยู่บังกะโลมีรถคันโตโก้ เหลือเกินกระท่อมของพี่สาวจึงเมิน น้องเพลินมันสิ้นปีชิน ไม่อาจ
ห่วงเจ้าเสียนักห่วงรักที่เค
ล้วงไงหรือวะ
ย
ห่วงเจ้าห่วงเจ้าเสนักห่วง
นะ <laughs> มาล้วงล้วง
ลองลองดู
ล้วงหน่อย ห่วงเจ้าเสียนักเดี๋ยวนะ
ล้วงเลยห่วงเจ้าเสนักห่วงรัก
ห่วงรักที่เคยมาอีกรอบอีกรอบ
ลองดู
ห่วงเจ้าเสียนักห่วงรักที่เค
เออ
ยถนอม ถึงลำบากพี่ก็ยอมเพื่อหวังให้น้อง สบาย หากเจ้าสูญสิ้นไร้ที่อยู่กินโดนเขา ทำลายกลับเถิดน้องไม่ต้องอายพี่พร้อมจะกล่อม ในกระท่อม สาวเมือง
ไม่ได้สอนน้องหรอกทุกคนคือ เล่นกันตลกตลกจริงๆไม่ได้ร้องอย่างนี้นะห่วงเจ้าเสนักห่วงรักแต่เราห่วงเจ้าเสนักห่วงเล่นเฉย
ร้องปกติแหละ ล้วงไงล้วง
ร้องให้เขาเล่นเฉย
วนอะไรอะห่วงเจ้า
ห่วงเจ้าเสนัก คีย์นี้โอเคอยู่นะ
อืมโอเค
ห่วงเจ้าเสนักห่วงรักที่เคยถนอมถึงลำบากพี่ก็ยอมเพื่อหวังให้น้องสบาย หากเจ้าสูญสิ้นไร ที่อยู่กินโดนเขา ทำลายกลับเถิดน้องไม่ต้องอายพี่พร้อมจะกล่อม ในกระท่อม สาวเมือง เฮ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะ อะไรอีกดีอะ เพลงทุ่งนางคอยลองเห็นไหม
อืมร้องไง
น่าจะไอ้นี่มั้ง
ร้อง
มองเรียบเลี้ยวแถวทิวพนา
ไปฟังเดี๋ยวไม่เคยแกะ
ไอ้เนี่ยพี่เลโอจำหนูได้ไหมเนี่ยจุฑาเพชรเนี่ย
อืม จุฑาเพชร
ดูหน้าดูตา
เออเพชรเหรอ สวัสดีครับ
เคยไปจีบเขาเปล่า
เฉลิมหืม น้องอ่ะน้อง
หลวงพ่อแก้จน น้องร้องเป็นป่ะไม่เป็นนะ
เพลงอะไรอะมา
เพลงใหม่อาเสรี
อยากฟังมาเพลง
เพราะ
ไม่เคยฟังอะ หลวงพ่อแก้จน
โอ้โหสาลิกาไร้ลาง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 
แต่ละเพลง
ลีโอผมอยากสกเหรอ
ไปตัดผมมา
เขาไปดัดมาครับ
หลวงพ่อแก้จน
อย่าเด้อ สวยจนล้น
อ๋อ9 เดือนที่แล้วอ๋ออันนี้มันห้ามจนเลย ห้ามจนหรือแก้จนห้ามจนใช่ไหม
นี่แหละหลวงพ่อห้ามจนนี่แหละถูกแล้ว พอ
ตีแกนี่ยาวเป็นนาทีจริงๆนะ
ใช่ มันจะเป็นห้องสูงอยู่ลองฟัง ต้องกล้องอะไรเดี๋ยวลูก หลวงพ่อ แรงไปเยอะนะ ลวง ความจน อ้วนเลย
อ้วนนะอ้วนหรอก
เป็นจากนครศรี ต้องสูงด้วย วอนหลวงพ่อ ช่วยทีเท่านั้น เพราะเลยทำนองเพลงเพราะเลย พี่ว่าคนสุพรรณเขาจะมีสำเนียงตุ้งที่เพราะกว่าคนภาคอื่น วอนเดี๋ยวฟัง รูปหล่อทั้งสองคนรูปหล่ออะไรครับในรูปปั้น
นี่ เรา
ไป
อายุขนาดไหนแล้ว
เอ๊ะ60นี่ นี่ สูงด้วยเลย
ประมาณนี้
เขาว่านี่ นี่
โอ้
คมเลย เรามานี่แหละสาลิกา
ลิ้นทอง
สาลิกากิ่งทองแบบสา รักข้างแพงได้ปะ บุญนำพาหรือวาสนา
ร้องไง ไม่เคยแกะ สาลิกา
คืนถิ่น
ใช่แน่นอน เหมือนทุกเพลง
เพลง กินแรงมาก ซัดน้ำแล้วเนี่ยสาริกา ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกาพัก นอน โอเคทุกคนครับขอบคุณมากครับวันนี้มาไล่กันแบบกรุบกริบพอหอมปากหอมคอนะฮะอ่ะแคปกันนิดนึง โอเค นะฮะเดี๋ยวทุกคนถ้าอยากเจอ แดนกับลีโออีกก็